นิทานอีสปเรื่อง มดกับตั๊กแตน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ บริเวณทุ่งกว้าง มีครอบครัวฝูงมดเล็กๆอาศัยอยู่รวมกัน ใต้โพรงดินขนาดกำลังพอเหมาะ ซึ่งข้างๆโพรงดินนั้น ก็คือขอนไม้เก่าที่ตั๊กแตนเจ้าสำราญใช้พักอาศัยเช่นกัน ในช่วงฤดูร้อนที่ผลผลิตพืชพันธุ์งอกงาม ออกรวงมากมาย สมาชิกบ้านมดทั้งหลายต่างขยันขันแข็ง เก็บเกี่ยวพืชเหล่านั้นมาตุนไว้สำหรับหน้าหนาว ส่วนเจ้าตั๊กแตนกลับเอาแต่เล่นดนตรีอย่างเพลิดเพลิน และแปลกใจว่าทำไมฝูงมดต้องขยันถึงเพียงนี้ เมื่อเห็นเช่นนั้น ตั๊กแตนจึงแวะไปสอบถามว่า ฝูงมดตัวน้อยเอ๋ย พวกเธอจะเร่งทำงานเก็บพืชพันธุ์ไปทำไมกันมากมาย ตั๊กแตนเอ่ย ก็เก็บไว้กินตลอดฤดูหนาวนะสิ เสียงของมดซึ่งเป็นหัวหน้าตอบกลับ พลางเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ไปด้วย โห ฤดูหนาวเลยเหรอ อีกนานเลยนะ เพราะนี่ก็เพิ่งจะเข้าหน้าร้อนเอง เจ้าตั๊กแตนพูดด้วยน้ำเสียงแปลกใจ ก็เก็บเกี่ยวตอนนี้ฤดูหนาวก็จะมีอาหารกินอย่างอุดมสมบูรณ์ แถมได้พักผ่อนเต็มที่ไงล่ะ หัวหน้ามดอธิบาย แต่เที่ยวเล่นพักผ่อนในฤดูร้อนก็สนุกไปอีกแบบนะ ทำไมต้องรอถึงฤดูหนาวด้วย เสียงตั๊กแตนโต้กลับ เอาเถอะ ฉันขอกลับบ้านไปเล่นดนตรีเต้นรำก่อนละกัน ตั๊กแตนเดินกลับอย่างสบายใจไม่เดือดร้อน ส่วนฝูงมดก็ทำหน้าที่ของตนอย่างแข็งขัน เวลาผ่านไปไม่นานนัก ลมหนาวเย็นเยือกผ่านเข้ามา เป็นสัญญาณเตือนว่าเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว ในขณะเดียวกัน ผลไม้พืชพันธุ์ที่เคยงอกงามก็โรยลา จะหาอาหารมากินแทบไม่มี แต่อย่างไรฝูงมดก็ไม่เดือดร้อน เพราะพวกมันเก็บตุนของกินไว้แล้วมากมาย ดีนะเนี่ยที่เราเก็บอาหารไว้ได้เยอะแยะ คราวนี้ก็จะได้กินแบบไม่ต้องกลัวอด มดตัวเล็กกล่าว ใช่ๆ ขอบคุณพวกเราจริงๆที่ขยันขันแข็ง หัวหน้ามดกล่าว ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูหน้าโพรงมดดังขึ้น สงสัยมีแขกมาเยี่ยมหรือเอาอาหารมาแลกเป็นแน่ มดตัวเล็กพูดแล้วเดินไปหน้าประตู หน้าประตูนั้นคือตั๊กแตน เจ้าสำราญผู้พักอาศัยอยู่ข้างๆ สวัสดีมดเอ๋ย ฉันหิวเหลือเกินไม่ได้กินอะไรมาหลายวัน พอจะมีอาหารแบ่งฉันบ้างไหม ตั๊กแตนขอร้อง อะไรกัน บ้านเธอไม่มีอะไรกินเลยเหรอ ช่วงฤดูร้อนผลผลิตออกอุดมสมบูรณ์ หัวหน้ามดถาม ฉันมัวแต่ยุ่งกับการเล่นดนตรีและเต้นรำเลยไม่มีเวลานั่งทำงานกักตุนอาหารไว้กินอย่างเธอ อะไรกัน นี่เธอไม่ทำงานเลยเหรอ มัวแต่เล่นดนตรีสนุกสนาน ถ้าเธอไม่รู้จักแบ่งเวลาเล่นกับเวลาทำงาน ฉันคงจะแบ่งอาหารให้เธอไม่ได้ เจ้ากลับไปเถอะ พอสิ้นคำพูดของหัวหน้า เจ้าตั๊กแตนก็เดินกลับแบบหิวโหย ส่วนฝูงมดก็พักผ่อนแบบสำราญกับอาหารที่ตุนไว้จากช่วงฤดูร้อน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเราควรรู้จักหน้าที่ของตัวเอง เวลาไหนควรทำงาน เวลาไหนควรเล่น หากมัวแต่เล่นไม่ยอมทำงานเลย สักวันหนึ่งชีวิตอาจจะเจอเรื่องเดือดร้อนใจจนจะหันไปพึ่งใครไม่ได้ เพราะเราไม่ยอมทำงานเพื่อหาเลี้ยง และยืนบนลำแข้งของตนเองนั่นเอง